สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงเรื่องของการจัดการตัวหน้าตัดหรือเหล็กรูปพรรณที่เราจะใช้งานใน SolidWorks กันนะครับ ว่าวิธีการในการใช้งานในรูปแบบต่างๆ หรือวิธีการต่างๆนั้น มีวิธีการยังไงบ้างนะครับ ขออนุญาตเริ่มต้นด้วยการทำความรู้จักกับการใช้งานก่อนนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเราก็จะเริ่มต้นด้วยการสร้างเป็น part นะครับ ซึ่งเมื่อเราเปิด part ขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็ต้องเปิดแท็บเครื่องมือนะครับ ขึ้นมาด้วยอีกหนึ่งแท็บก็คือแท็บของ Weldment ซึ่งถ้าเราทำงานคลิกขวาครับ แล้วเลือกเป็นหัวข้อคือแท็บ และเลือกเพิ่มหัวข้อก็คือ Weldment เพิ่มขึ้นมา เราก็จะได้แท็บเครื่องมือในการใช้งาน Weldment ขึ้นมาอีกหนึ่งแท็บนะครับ ก็คือตัวนี้ ส่วนการใช้งานส่วนใหญ่ครับ อันนี้จะมีความเข้าใจผิดในเรื่องของการใช้งานอยู่หนึ่งเรื่องครับ คือเรื่องของการใช้แท็บ Weldment นี้ User หลาย ๆ ท่านมักเข้าใจว่าเป็นการใช้งานด้วย Sketch ทรี ดี เพียงอย่างเดียวนะครับ แต่จริงแล้วในการใช้งานของ Weldment ตัวนี้เราสามารถใช้ได้ทั้งแบบที่เป็น Sketch แบบ ทู ดี และ Sketch ทรี ดี ก็ได้นะครับ คือใช้งานได้ทั้งคู่นะครับ แต่เรื่องของวิธีการจัดการและความชำนาญนั้นขึ้นอยู่กับ User มากกว่านะครับ โดยอันนี้ผมจะแนะนำวิธีการในการใช้งานคร่าวๆก่อนนะครับ ก็คือผมก็เริ่มต้นด้วยการเลือก Plane Top นะครับ คลิกจอง แล้วก็เลือก Sketch จากนั้นผมก็ทำการวาดครับด้วยรูปแบบที่ผมต้องการนะครับ เป็นรูปแบบผืนผ้านะครับ สักหนึ่งรูปนะครับ โดยผมจะทำการกำหนดระยะโดยประมาณนะครับจากนั้นผมก็ทำการเก็บสเก็ตนะครับ แล้วก็ปรับตัวเองเป็น Isometric นะครับ เพื่อทำการนำมันไปใช้นะครับ โดยในตัวอย่างนี้จะเป็นตัวอย่างที่เราจะคุยกันเรื่องของการจัดการเรื่องของการใช้งานตัวที่เรียกว่า Structural Member ตัวนี้นะครับ ซึ่งการใช้งานก็คือถ้าเรากดไปที่ Structural Member ครับ ตามปกติแล้วประเด็นที่เราจะคุยกันก็คือส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นในเงื่อนไขเดิมครับ ถ้าเราปลดตรงหัวข้อ Standard ตรงมาตรงเนี้ย ส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นในเงื่อนไขเดิมคือตั้งแต่เวอร์ชันสองพันยี่สิบ ลงไปนะครับ ตัว Structural Member จะมีให้ใช้แค่ สอง มาตรฐานเท่านั้นคือ เอ เอ็น เอส ไอ Inc ตัวนี้นะครับ กับอีกตัวหนึ่งที่จะมีให้คือ ไอ เอส โอ เท่านั้น ซึ่งในเวอร์ชั่น สองพันยี่สิบเอ็ด ขึ้นมาถึงปัจจุบันนะครับ อันนี้เราจะมีในส่วนของงานมาตรฐานต่างๆ เพิ่มขึ้นมาให้ใช้มากขึ้นนะครับ แต่ปัญหาหนึ่งที่มักจะเจอด้วยก็คือหลายๆคนมักจะยังเข้าใจว่าการใช้รูปพรรณที่เราใช้กันอยู่ในท้องตลาดนะครับ คือการใช้รูปพรรณในระบบ ไอ เอส โอ ซึ่งถ้าเรากดไปที่ระบบ ไอ เอส โอ ครับ แล้วถ้าเราปรับตัว type หรือรูปแบบออกมาใช้นะครับ ก็จะมีรูปพรรณให้ใช้โดยประมาณครับ อยู่ หก ตัว ซึ่งอันเนี้ยอาจจะยังไม่ได้ support กับสิ่งที่หลายๆคนรู้จักกันนะฮะ ก็คือตัวหนังสือที่ชื่อว่าตารางเหล็กตัวนี้นะครับ ซึ่งอันเนี้ยเป็นหนังสือที่ user ที่ใช้ Weldment หลายๆคนจะรู้จักดีอยู่แล้วนะครับ โดยรูปพรรณที่มีให้ในตารางเหล็กเหล่านี้ครับ ส่วนใหญ่แล้วตัวที่มีให้อะครับ มันจะเป็นมาตรฐาน ส่วนใหญ่แล้วถ้าเราไปดูในเชิงลึกครับ เราจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลย อย่างเช่นตัวที่เราใช้บ่อยครับ อย่างเช่นตัวนี้ อ่ะ อย่างเช่นตัวนี้ครับ เหล็กฉากตัวเนี้ย ทุกท่านจะเห็นได้ว่าจริงแล้วในมาตรฐานครับ ที่เขาใช้ในหนังสือเล่มนี้ มันเป็นมาตรฐานของญี่ปุ่นนะครับ ก็คือ เจ ไอ เอส เลย ถ้าเราสังเกตตรงนี้นะ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับ จะเห็นเลยว่าเป็นมาตรฐานของญี่ปุ่นนะครับ หรืออีกตัวหนึ่งที่เรามักจะใช้บ่อยๆเหมือนกันก็คือจะเป็นตัวเหล็กราง C นะครับ ก็คือ Channel ซึ่งอันเนี้ยเราก็จะเห็นได้ว่ามันก็จะใช้เป็นมาตรฐานญี่ปุ่นเหมือนกันนะครับ แต่ประเด็นที่ผมจะมาพูดคุยในครั้งนี้ก็คือผมจะพูดที่ตัวเหล็กฉากนะครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับ ซึ่งถ้าเราสังเกตจากตัวตารางนี้ครับ ทุกท่านจะเห็นได้ว่าจากตารางเนี้ยตัว list ของเหล็กฉากที่มีให้จะมีเยอะมากนะครับ อันเนี้ยประเด็นที่จะเกิดขึ้นกับ user ก็คือหลายๆคนอ่ะใช้ detail แบบเนี้ยผิดวิธีครับ อย่างเช่นในเคสนี้ผมต้องการใช้ตัวรูปพรรณเหล็กฉากเนี้ยตัวหนึ่งก็คืออย่างเช่นไซส์นี้แล้วกันครับ เป็น ห้าสิบคูณห้าสิบ นะครับ แล้วก็หนา ห้า นะครับ แล้วก็ R ที่หนึ่ง หนา เออสิ R ที่หนึ่ง เป็น radius หกจุดห้า ครับ แล้ว R ที่สอง เป็น radius สาม นะครับ ซึ่งถ้าเราไปดูตามตัว detail ของมันนะครับ ก็ อาร์ หนึ่ง อยู่ตรงนี้ แล้วก็ อาร์ สอง อยู่ด้านบนนะครับ โดยในเคสนี้สมมติถ้าผมเอา detail ทั้งหมดที่คุยกันมา มาใส่ลงในงานผม ก็คือผมก็มาปรับไทยครับ เป็นตัวเหล็กฉากนะครับ ซึ่งเหล็กฉากในเคสนี้นะครับ เราก็ต้องมาหาดูนะครับว่าตัวไหนที่เป็นรูปพรรณเหล็กฉากนะครับ ซึ่งสมมุติถ้าเราไม่รู้เราก็อาจจะต้องคลิกจองเนี่ยครับ แล้วก็ลองเลือกไซส์โดยประมาณก่อน แล้วก็จิ้มอย่างเงี้ยครับ ซึ่งถ้าจิ้มแล้วมันได้เงื่อนไขออกมาอย่างเงี้ย มันก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าอันเนี้ยคือเราใช้เป็น ตัวที่ชื่อว่า angle iron นะครับ ซึ่งจริงแล้วถ้าเป็น ชื่อตามทับศัพท์จริงๆแล้ว ตัวเนี้ยมันจะมีชื่อว่า equal angle นะครับ เพราะจริงๆแล้วตัวเนี้ยมันจะมีอยู่สองแบบที่เราใช้กันอยู่ คือ unequal กับ equal นะครับ ก็คือเหล็กฉากที่เป็นด้านเท่ากับด้านไม่เท่าแล้วกันนะครับ เรียกงี้แล้วกัน แต่ประเด็นหนึ่งคือในการใช้แบบนี้ไม่ได้ผิดครับ แต่ประเด็นคือสมมุติถ้าผมจะใช้ไซส์เมื่อกี้ จะเห็นได้ว่ามันจะไม่มีให้ ซึ่งถ้าผมไปคลิกเป็นไซส์ใหญ่ที่สุดครับ มันก็จะมีแบบนี้ให้ แต่ปัญหาที่มักจะเกิดขึ้นต่อไปก็คือ สมมุติถ้าเราใช้มันจนเสร็จนะครับ ครบ loop ตามรูปแบบครับที่เราต้องการแบบนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือหลายๆคนก็จะใช้วิธีการคือตอบโอเคผ่านไปก่อน แล้วเวลาจัดการแก้ไขหรือว่าจัดการ detail ครับ ส่วนใหญ่แล้ว user หลายๆคนจะใช้วิธีการคือ ปลด dropdown ตัวนี้ลงมาครับ แล้วก็จะมาแก้ไขสเก็ตตัวเนี้ย เพื่อให้กลายเป็นมิติที่ทุกคนต้องการฮะ ก็คือเป็นลักษณะ กว้างยาวหนาครับ ตามที่เราต้องการ อย่างเช่นในเคสนี้ผมอาจจะจิ้มจอนตัวนี้แล้วก็แก้เป็น ห้าสิบ ครับ แล้วก็ดู Data ต่างๆ ครับว่า Data ต่างๆ ครบครันไหม อย่างเช่นตรงนี้ก็แก้ไปเป็น หกจุดสาม นะครับ หรือว่าตรงนี้นะครับ radius เก่าก็จะเป็น radius สามอย่างเงี้ยครับ แต่ปัญหาคือเวลาเราแก้ตัวเลขเนี่ยครับมันไม่ได้ยากฮะ แต่ประเด็นคือเมื่อเราเก็บกลับไปแล้วนะฮะ มันก็จะได้ รูปพรรณตามที่เราต้องการนี้แหละ แต่ปัญหาคือจะเห็นได้ว่า Data ที่มันให้ก็ยังจะเป็น ตัว iron ครับ สามสิบห้าคูณสามสิบห้า แล้วก็หนา ห้า อยู่นะครับ เหมือนเดิม แล้วประเด็นอีกปัญหาหนึ่งที่มันจะเกิดมาด้วยก็คือตรง cut list ครับ ถ้าเรากดลงมาเนี่ย เราจะเห็นได้ว่ามันยังใช้ไซส์เดิมอยู่นะครับ แต่จริงแล้วถ้าดูดีๆ มันไม่ได้ใช้ไซส์เดิมนะ แต่มันจะใช้ไซส์ตาม body ที่เรากำหนดฮะ ก็คือ ห้าสิบคูณห้าสิบ หนา ห้า นะครับ ตามนี้เลย ซึ่งอันนี้จะเป็นการแยกในส่วนของตัวท่อนเหล็กนะครับ ว่าไซส์ที่มีขนาดเท่ากันมีกี่ท่อนนะครับ ซึ่งอันนี้มันเป็นปัญหาหนึ่งที่มักจะเกิดขึ้นกับ user ครับ ถ้าในกรณีใช้ด้วยความไม่เข้าใจ หรือถ้าเราไปใช้ในรูปพรรณอื่นๆครับ ปัญหาที่จะเกิดขึ้นต่อมาก็คือ เราก็ มักจะใช้งานต่อไปไม่ได้ เพราะปัญหาหนึ่งคือ มันก็จะมีจำกัดอยู่แค่ หก รูปแบบที่เขาให้มาแค่นี้ฮะ ซึ่งถ้าเราสวิตช์ไปที่ระบบที่เรารู้จักกันคือระบบญี่ปุ่นนะฮะคือ เจ เอส ทุกท่านก็จะเห็นว่าเมื่อเราปลด dropdown ลงมาครับ ก็จะเห็นว่ามันก็จะมีให้ใช้ แค่ ห้าหก ตัวเท่านั้นเอง ซึ่งแล้วในเคสเนี้ยผมขออนุญาตใช้คำว่าถือว่าไม่ครบครันฮะ ก็เลยอันเนี้ยจะมาพูดหรือมาคุยกันในเรื่องของ การ ดึงข้อมูลนะครับ จาก SolidWorks ออกมาใช้กัน เพราะว่าถ้าเราดึงข้อมูลออกมาใช้จาก SolidWorks ไม่เป็นนะครับ ประเด็นคือสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องมาสร้างมันใหม่ทั้งหมดนะครับ อันเนี้ยเราก็เลยจะมาคุยกันเรื่องนี้กันว่า เราจะดึงข้อมูลตัวเนี้ยออกมาใช้ได้ยังไงนะครับ ซึ่งวิธีการดึงข้อมูลก็ไม่ยากครับ จริงแล้วก็แค่ต้องต่ออินเทอร์เน็ตแค่นั้นเอง ส่วนวิธีการดึงมันก็จะอยู่ที่ตำแหน่งนี้ครับ ตรงตำแหน่ง Task Pane ด้านขวานะครับ ตรงหัวข้อที่เขียนว่า Design Library ซึ่งเมื่อเราคลิกครับ แล้วเรามาหาหัวข้อนี้นะครับ ที่ชื่อว่า SolidWorks Content ฮะก็คือตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตขีดเส้นใต้ไว้ให้นะครับ ตัวนี้นะครับ ซึ่งถ้าเราเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตอยู่แล้วครับ เราจะสามารถนะครับ ปลดตัว dropdown ตัวนี้ครับ เพื่อมาดูรายละเอียดภายในได้ ซึ่งในเคสเนี้ยที่เราจะคุยก็คือเราจะมาคุยในโฟลเดอร์ที่เรียกว่า Weldment กัน ซึ่งโฟลเดอร์เนี้ยจะเป็นโฟลเดอร์ที่เก็บ รวบรวมตัว structural member ที่เป็นมาตรฐานแต่ละมาตรฐานเอาไว้ฮะ ซึ่งในเคสเนี้ยที่มีให้ก็จะมีทั้งหมด เก้า มาตรฐานนะฮะตามรูปนี้ ซึ่งในเคสนี้ผมจะขออนุญาตยกตัวอย่างนะครับ ในตัวงานที่เราจะใช้กันนะครับ โดยจะยกตัวอย่างแค่ สอง ระบบเท่านั้น คือระบบ ไอ เอส โอ นะครับ ที่เป็นมาตรฐาน International เนาะสากล แล้วก็อีกระบบระบบหนึ่งที่เราใช้ประจำก็คือเป็นระบบ เจ ไอ เอส หรือ จี ไอ เอส นะครับ ก็คือญี่ปุ่น ซึ่งวิธีการในการดึงออกมาใช้ครับทำยังไง วิธีการก็คือถ้าเราคลิกโดยตรงเลยฮะ อันนี้จะใช้งานไม่ได้อยู่แล้ว เพราะจริงแล้วในตัวคำบรรยายอ่ะของโปรแกรมอ่ะมันก็จะบอกอยู่แล้วว่าถ้าเราต้องการดาวน์โหลดตัวเนี้ย เราอ่ะต้องทำการกดปุ่ม Control ด้วย แล้วเราถึงจะคลิกมันได้นะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันก็จะจะเป็นการดึงข้อมูลออกมา ซึ่งเมื่อผมดึงข้อมูลออกมาแล้วผมยกตัวอย่างว่าผมจะไปไว้ในตำแหน่งตำแหน่งหนึ่งครับ อย่างเช่นบน desktop แล้วกัน แล้วผมก็กด select folder ไปก่อนนะครับ ก็คือวางไปก่อน มันก็จะทำการดาวน์โหลดไฟล์นี้ขึ้นมานะครับ ซึ่งไฟล์ที่ได้ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ครับ ก็คือเป็นไฟล์ WinZip หรือ WinRAR ที่เรารู้จักกันนี่แหละครับ หรือถ้าผมทำการ ดึงข้อมูลเพิ่มครับ อีกตัวหนึ่งคือ เจ เอส นะครับ ก็คือกด Ctrl เหมือนกัน นะครับ แล้วก็คลิก แล้วก็ไปที่ตำแหน่งเดียวกันนะ แล้วก็ select folder ผมก็จะได้ สอง มาตรฐานนี้ฮะขึ้นไปตามที่ผมต้องการแล้ว แต่คราวนี้มันจะมีประเด็นปัญหาครับ ที่เราต้องมาคุยกันต่อคือ แล้วเราจะนำมันไปไว้ตรงไหน และวางยังไง อันนี้คือปัญหาที่เราจะคุยกันนะครับ คือปัญหาที่จะคุยกันในครั้งนี้ ผมขออนุญาตบรรยายจากตัวสไลด์ที่ผมมีแล้วกันนะครับ ก็คือจริงแล้วอันเนี้ย ตัวงานนะครับ ที่เป็นการดาวน์โหลดอันเนี้ยเราก็จะเห็นอยู่แล้วว่ามันสามารถดาวน์โหลดได้โดยตามปกตินะฮะ แต่เรื่องของวิธีการในการนำไปใช้ครับ อันเนี้ยจะมาพูดถึงวิธีการที่ใช้ได้ทั้งสองแบบครับ ก็คือแบบที่หนึ่ง อันนี้ผมจะเรียกว่าวิธีการวางแบบ single step ฮะ ก็คือวางแบบ one by one เลยก็คือตามตำแหน่งโฟลเดอร์ตามตำแหน่ง detail และตำแหน่งอื่นๆ แล้วก็อีกรูปแบบหนึ่งที่โปรแกรมใช้อยู่ครับ เขาเรียกว่าการวางแบบ configuration ซึ่งในเคสนี้ผมอาจจะไม่ได้พูดถึงวิธีการสร้างว่า ทั้งแบบ single step หรือว่าแบบ configuration อะสร้างยังไง แต่นี้ผมจะขออนุญาตพูดถึงการ นำไปใช้และก็นำไปวางในตำแหน่งที่เราต้องการแล้วกันนะครับ ก็เลยเดี๋ยวมาดูว่าแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่ามันควรไปวางในตำแหน่งไหนหรือว่าอยู่ตรงที่ใดนะครับ อันนี้ก็คือเดี๋ยวผมจะพาไปดู โดยวิธีการครับสำหรับผมในการหาข้อมูลฮะว่าตำแหน่งการจัดเก็บของ SolidWorks อยู่ตรงไหนอ่ะผมจะใช้วิธีการนี้ฮะก็คือผมจะไปที่ Option จากนั้นผมก็จะไปที่หัวข้อของ System Option นะก็คือ File Location ก็คือตำแหน่งในการจัดเก็บนะครับ โดยในหัวข้อที่ผมจะดูด้วยก็คือตรงหัวข้อที่เขียนว่า Show Folder for ตัวนี้ฮะผมก็จะเปลี่ยนจาก Document Template ครับ ไปเป็นหัวข้อที่ผมสนใจก็คือเป็นหัวข้อ Weldment Profile ครับ ซึ่งอันนี้จะเรียงตามตัวอักษรอยู่แล้ว ก็คือจะอยู่ในตำแหน่งนี้ ซึ่งถ้าเราคลิกปุ๊บ มันก็จะอยู่ในตำแหน่งตาม list ที่ปรากฏอยู่นี้ฮะ ก็คือของผมเป็น Drive C Program File SolidWorks Corp SolidWorks นะครับ แล้วก็ Data แล้วก็ Weldment Profile นะครับ ซึ่งอันนี้คือตำแหน่งที่ผมต้องจัดเก็บให้ถูก แต่ประเด็นหนึ่งคือข้อดีของ SolidWorks ครับ คือจริงๆเราไม่จำเป็นต้องไปเก็บในตำแหน่งที่เขาแนะนำก็ได้ เพราะในบางหัวข้อครับ เราก็สามารถจะ add ตัว detail เนี้ยขึ้นมาทำงานได้เหมือนกัน แต่ปัญหาที่มักจะเกิดฮะคือ User มักจะวางตำแหน่งในการทำงานไม่ถูกต้อง เลยทำให้การใช้งานที่เรา Download มาเนี้ยเป็นไปไม่ได้จริงๆ ก็เลยอันเนี้ยเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันครับว่าเราจะวางตำแหน่งยังไงให้ถูกต้องนะครับ อันเนี้ยก็เลยจะมาแนะนำกันนะครับ ก็โดยอันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตแนะนำเป็น case study ก็คือหาตำแหน่งใหม่ในการวางเลยแล้วกันนะครับอ่ะโดยอันนี้ผมขออนุญาตยกตัวอย่างจาก Desktop ซึ่งจริงแล้วในการทำงานจริงๆไม่แนะนำนะครับ ส่วนใหญ่แล้วถ้าแนะนำก็ควรจะเก็บไว้ในไดรฟ์อื่นๆ ที่ไม่ใช้ไดรฟ์ C หรือ Desktop นะครับ อันนี้ก็คือขออนุญาตแนะนำที่แบบง่ายๆก่อนนะครับ โดยทำยังไงครับ ผมก็จะดัมหน้าจอลงไปครับ แล้วผมก็ทำการยกตัวอย่างว่าผมจะสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาครับ อ่ะ อันนี้ผมอาจจะตั้งชื่อว่า Weldment Profile ก็ได้ครับ นะครับนะครับ Profile นะครับ แล้วก็เพิ่มชื่อผมไปด้วย คือ DETI นะครับ ยกตัวอย่าง ซึ่งพอได้เรียบร้อยแล้ว หน้าที่ต่อไปผมก็คือเปิดไปด้านในครับ ซึ่งพอเปิดไปด้านในแล้ว หน้าที่ของผมต่อไปก็คือผมก็จะต้องต้องแตกสองตัวนี้ออกมาครับ ก็คือผมก็ดับเบิลคลิกครับ แล้วก็อาจจะใช้วิธีการคือจับจองโฟลเดอร์แล้วก็ลากเข้ามาในอย่างนี้ได้เลยนะครับ แต่ที่แนะนำอีกอย่างหนึ่งคือแนะนำว่าควรจะเพิ่มชื่อเข้าไปด้วยนะครับ เพราะว่าประเด็นหนึ่งคือถ้าชื่อมันซ้ำกัน ปัญหาที่จะเกิดขึ้นต่อมาก็คือเราจะไม่สามารถหาโฟลเดอร์ที่เราต้องการตัวนี้ได้ตรงตัวนะครับ ก็เลยต้องแนะนำว่าควรเพิ่มชื่อเข้าไปนิดนึงนะครับ ในเช่นนี้ผมก็จะเพิ่มชื่อเข้าไปทั้งสองที่นะครับ ตัวนี้ด้วยนะครับ ทำเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็อันนี้ผมก็เปลี่ยนชื่อเหมือนกันนะครับ โดยในวิธีคิดที่เราต้องเข้าใจก่อนครับ กับวิธีการก็คือ เราต้องเข้าใจในส่วนของลำดับการนำไปวางครับ หรือการจัดวางตัวนี้ให้ถูกต้องก่อน ก็คือในตัวอย่างนี้ผมยกตัวอย่างว่าโฟลเดอร์ที่ผมสร้างครับที่ชื่อว่า Weldment Profile ตัวนี้เป็นโฟลเดอร์หลัก ซึ่งตำแหน่งที่ผมต้อง support ต่อไปก็คือ ผมจะมีตัวที่ชื่อว่า ไอ เอส โอ นะครับ DETI อยู่แล้ว ซึ่งอันเนี้ยจะแทน Standard ส่วนถ้าผมเปิดเข้าไปด้านในครับ มันจะมีรูปพรรณต่างๆให้ใช้ ก็จะแทนไทย และสุดท้ายข้างในนั้นจะเป็นไฟล์เอกสารครับ หรือไฟล์ SolidWorks ที่เราสร้างไว้เป็นรูปพรรณต่างๆนะครับ ซึ่งสังเกตตัวนามสกุลไว้นิดนึงนะครับ ก็คือนามสกุลที่ใช้คือ .sld นะครับ แอล เอฟ พี ตัวนี้นะครับ ซึ่งอันนี้ เดี๋ยวผมขออนุญาตพาไปดูภายในนะครับ จะได้เข้าใจรายละเอียดของผมนะฮะ ก็คือถ้าผมเปิดเข้าไปอันนี้แทนมาตรฐานแล้วนะครับ ก็เปิดเข้าไปด้านใน โฟลเดอร์ต่อมานี้จะแทนตัว type ครับ หรือรูปแบบที่เราจะใช้กันนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือตัว L angle equal เมื่อกี้ผมเปิดเข้าไปด้านในนะครับ อันเนี้ยก็จะแทนตัวรูปพรรณครับ ที่เรามีทั้งหมด ซึ่งในตัวอย่างเนี้ยของผมก็จะมีอยู่ทั้งหมด สี่สิบ item ซึ่งถ้ามาเทียบกับตารางเหล็กที่ผมมีนะครับ ถ้าผมเช็คโดยประมาณนะครับ ก็ดูที่ตำแหน่งสุดท้ายแล้วกันนะ สองร้อยห้าสิบ กับตำแหน่งเริ่มต้นคือ ยี่สิบห้า นะครับ อันเนี้ยผมก็จะเห็น Data ได้ชัดเจนเลยว่า เห็นไหมว่าจะเหมือนกับในตารางเหล็กที่เรามีเลยนะครับ แปลว่าอันเนี้ยก็อย่างน้อยก็ถึงจะไม่ครบแต่ก็ใกล้เคียง ผมก็เลยอยากให้เข้าใจโดยประมาณอย่างนี้แล้วกันนะครับ ส่วนวิธีการนะครับในการจัดวางอันนี้ก็ห้ามผิดพลาดนะครับ เพราะว่าถ้าผิดพลาดปุ๊บ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเคสนี้ก็คือเราก็จะใช้ไม่ได้เหมือนกัน โดยเมื่อสักครู่นี้ที่ผมแนะนำไว้ก็คือตัวนี้นะครับ นามสกุลที่ใช้นะครับ ก็เป็นนามสกุลเขียนว่า เอส แอล ดี แอล เอฟ พี นะครับ อันนี้คือนามสกุลที่จะใช้กับตัว Weldment Profile เลยนะครับ ก็แนะนำว่าควรจำไว้ด้วย ซึ่งอันนี้ก็มาดูว่าวิธีการนำเข้าไปทำยังไงนะครับ วิธีการก็คือผมก็กดที่ Option ครับ แล้วผมก็ไปที่ตำแหน่งเดิมครับ คือ File Location จากนั้นผมก็ปลด drop down ครับ แล้วก็ไปที่หัวข้อที่ต้องการก่อนคือ Weldment Profile จากนั้นเมื่อได้แล้วนะครับ ผมก็ทำการกดปุ่ม add ครับ แล้วก็ไปเรียกตำแหน่งที่ต้องการครับ ก็คือผมก็ไปที่ desktop แล้วก็ไปเรียกโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Weldment Profile DTI เข้ามานะครับ ซึ่งวิธีการจำง่ายๆก็คือผมแนะนำว่าโฟลเดอร์ตัวนี้ควรเป็นโฟลเดอร์หลักนะครับ ส่วนที่อยู่ภายในครับ พวกมาตรฐานเหล่านี้ไม่ควรเปิดเข้าไปอีก เพราะว่าถ้าเราจิ้มเข้าไปอีกครั้งหนึ่งมันจะเปลี่ยนชื่อ และอาจจะทำให้ตำแหน่งในการจัดการของมันคลาดเคลื่อนนะครับ ก็เลยแนะนำว่าทุกท่านนะควรดูให้ดีว่า ตัวโฟลเดอร์ตรงด้านล่างตัวนี้มันเป็นชื่อที่เราต้องการหรือเปล่านะครับ ก็คือของผมคือ Weldment Profile DTI นะครับ ซึ่งถ้าเป็นชื่อนี้ถูกต้องแล้วไม่จำเป็นต้องเปิดไปด้านในนะครับ แล้วก็กด select folder ได้เลย ซึ่งเมื่อกด select folder แล้วเราก็มาเช็คทวนตรงนี้อีกครั้งนะครับ ว่าถูกต้องตามตำแหน่งไหม ซึ่งเมื่อถูกต้องตามตำแหน่งก็ตอบโอเคครับ แล้วก็ตอบ yes นะครับ เมื่อมีคำถามอะไรก็ตอบ yes นะครับ เพื่อยืนยันให้มันนะครับ ซึ่งคราวนี้มันก็จะถูกบันทึกเข้าไปครับ คราวนี้หน้าที่ของ user ก็คือเป็นการ recheck ฮะ ก็คือผมก็กด structural member ครับ จากนั้นผมก็ลองปลด standard ลงมาดูว่ามันมีตัวที่ผมต้องการหรือยัง ก็คือนี่ครับ เห็นไหม ถ้าเราเปลี่ยนชื่อไว้อย่างชัดเจนครับ มันจะเป็นตัวที่เราสามารถใช้ได้อย่างถูกต้องเลย ผมก็จิ้มไปที่ ไอ เอส โอ ให้ดูก่อนนะครับ แล้วก็ลองปลดท้ายลงมาดู ซึ่งเห็นไหมว่าก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับของญี่ปุ่นเลย ซึ่งถ้าเรามาที่ L angle equal ครับ แล้วผมปลด drop down เห็นไหมว่าไอเทมที่ให้มาก็จะตรงกับมาตรฐานญี่ปุ่นเหมือนกัน ซึ่งการใช้งานอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ user เลยครับว่า user ถนัดแบบไหน แต่ถ้าเป็นหนังสือตารางเหล็ก ผมก็แนะนำว่าให้ใช้เป็นระบบจีเอาแล้วกันนะครับ แต่ถ้าไม่ได้ซีเรียสก็จะใช้เป็น ไอ เอส โอ ก็ไม่ได้ผิดนะครับซึ่งอันนี้ผมก็ลองใช้ตามมาตรฐานของตารางเหล็กนะฮะ แล้วผมก็เลือกเป็น L angle equal นะครับ แล้วก็ใช้ไซส์ที่ผมต้องการเมื่อสักครู่นี้ จากนั้นผมก็จิ้มเส้นเลย นี่ครับ สังเกตดูนะครับ ก็จะได้การทำงานต่อเนื่องแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งเมื่อได้แล้วผมก็ตอบโอเคผ่านไปครับ ก็จะได้เป็นลักษณะประมาณนี้ครับ ซึ่งเห็นไหมว่า Data ที่ให้มาก็จะถูกต้องด้วย และตำแหน่งหรือชื่อตรงนี้ก็จะไม่เปลี่ยนไปครับ ซึ่งอันนี้แหละก็คือการเลือกใช้งานให้เหมาะสมแล้วกัน ส่วนข้อดีของการมีตารางแบบนี้ก็คือเราสามารถเปลี่ยนไซส์ได้แบบรวดเร็วเลยครับ ก็คือเราอยากเปลี่ยนเป็นไซส์ ห้าสิบ หนา หก แล้วก็จิ้มได้เลย แล้วก็ตอบโอเคครับ เพราะว่าโปรแกรมจะ support ตัวงานของตัวเองอยู่แล้ว ส่วนวิธีการจัดการและการแก้ไขอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัว User เองนะครับ ว่าจะจัดการมันยังไงนะครับ ส่วนอีกรูปแบบหนึ่งครับที่ตัวโปรแกรมเขาทำไว้อะก็คือรูปแบบ configuration อะเป็นยังไง อันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตอธิบายคร่าวๆจากจอให้แล้วกันนะครับ ก็คืออันนี้ผมก็รบกวน recheck ตำแหน่งก่อนนะครับ เหมือนเดิมนะ คือไฟล์ location แล้วก็หัวข้อ weldment นะครับ ก็คือ weldment profile ซึ่งตำแหน่งก็จะเป็น Program Files นะครับ SolidWorks Corp SolidWorks Data แล้วก็ตัว Weldment Profile นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตแนะนำเป็นตัวอย่างคร่าวๆให้ดูนะครับ ว่าเขาจัดเก็บยังไง ในเคสนี้ผมก็มาที่ Drive C นะครับ แล้วก็ Program Files นะครับ SolidWorks Corp แล้วก็ SolidWorks นะครับ แล้วก็หัวข้อก็คือ Data ด้วย แล้วก็หัวข้อที่ต้องการก็คือ Weldment Profile ตัวนี้ ซึ่งอันนี้พอเราเปิดเข้ามาปุ๊บ เราก็จะเจอตัวนี้เลยครับ แต่ตัวนี้ถ้าเป็น Weldment Profile มันก็จะแทนค่าของโฟลเดอร์เหมือนกับของผมที่มีอยู่ ก็คือเหมือนกับโฟลเดอร์นี้นะครับ ส่วนเรื่องของตัว detail ภายในครับ อย่างเช่นถ้าผมเปิดไปที่ ไอ เอส โอ ก็จะเห็นได้ว่าพอเปิดเข้ามาปุ๊บ เราก็จะเจอตัวงานเลยครับ ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นวิธีการที่สามารถเก็บรวบได้เร็วเหมือนกันนะครับ แต่วิธีการในการสร้างอ่ะจะยุ่งยากกว่าแบบ Single Step เยอะ ผมก็เลยแนะนำว่าเราควรรู้จักวิธีการในการสร้างทั้งสองแบบไปแล้วกัน ส่วนนามสกุลที่ใช้ก็จะเป็นนามสกุลเดียวกันครับ คือ เอส แอล ดี แอล เอฟ พี ตัวนี้นะครับ ซึ่งคราวนี้เวลาเราใช้งานครับ เราก็แค่เลือกใช้ให้ถูกต้องแล้วกัน เพราะว่าในเคสนี้สำหรับผมก็ขออนุญาตถือว่าเป็นการแนะนำแล้วกัน ในการ Download เพื่อนำมาใช้แล้วก็เป็นการเลือกวางตำแหน่งให้ถูกนะครับ ซึ่งคราวนี้เมื่อเราทำงานได้ตามที่ต้องการนี้แล้วนะครับ อย่างน้อยทางเลือกที่ผมแนะนำเนี้ยก็เป็นทางเลือกที่ทำให้ user ทุกท่านมีความสะดวกและคล่องตัวในการทำงานมากขึ้นนะครับ แล้วก็ขออนุญาตเป็นอีกหนึ่งทางเลือกแล้วกันในการช่วยให้ user ทุกท่านทำงานได้อย่างราบรื่นนะครับ ในทุกๆวันนะครับ ก็เลยขออนุญาตแนะนำเป็น tip trick หรือว่าหัวข้อในการทำงานเรื่องของการ Download Structural Member หรือว่าที่เรารู้จักกันในนามของ Weldment Profile ก็ได้ หรือว่าจะเรียกกันว่าตัวหน้าตัดของเหล็กรูปพรรณก็ได้ครับ อันเนี้ยก็แนะนำให้โดยประมาณแล้วกัน ส่วนในครั้งหน้าผมมีเรื่องอะไรมาแนะนำนั้น ก็รบกวนทุกท่านติดตามรับชมในครั้งต่อไปนะครับ ส่วนครั้งนี้ก็ขออนุญาตจบในส่วนของหัวข้อนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ
There's not a single day that passes without you on my mind. Not even one minute can end up before you come around. I yearn for the days when I see.